ไงอยู่
สวัสดีครับก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ อยู่กับคุณพ่อกันคือเก่าครับเป็นคลิปที่สองเนาะที่เราสิเปิดราคาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้เดี๋ยวครับว่าจังไดเพิ่นแม่หยังครับเนี่ยเสื้อ
อันนี้ซื้อน้อยซื้อแม่น้อย
แม่น้อย
เออมันซื้อมาจะน้อยอยู่ตรงนี้
โอ้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุมันก็สิบ่ห้าปีหรือฮะ
ห้าปีได้ลูกจากตัวแล้วครับห้าปี
ลูก ลูกสามตัว
ลูกสามตัว
สี่ขาท้องน่ะ
สามตัวกับอยู่ในท้องตี
อยู่ในท้อง
ในท้องทับ
เอาสี่
ทับตัวใดไว้ครับ
ท้องทับบักเพชรเรานี่ละ
โอ้บักเพชรเรา
เพชรเราบัก
เราน้ำหาอยู่พี่น้อง
<coughs> น้ำหาอยู่น่ะมัน
<laughs> เพชรมันลงคอกพี่น้องครับ
ไปทางไหนวะ
คันมีโอกาสคันเราพ่อไปผมดีไทยพี่น้องเบิ้งเนาะครับนี่เจ้าของความสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
มันก็วัดตะกี้มันร้อยสี่สิบห้าวะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะบ่ขึ้นด้วยฮะ
ร้อยสี่สิบห้า เพิ่นบ่มีเราแม่นบ่ครับ
นี่บ่มีเราดอกไฟบนไม้ทั้ง
อืม
ทั้งไอ้หนองบัวลำพูคุณว่าเพิ่นซื้อมาน่ะ
ครับ โอ้แต่ว่ากันกันนาดีเด้เนาะครับเนาะ
ยอดยอดน้อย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 
ควายเรานี่ยิ้มให้แต่กล้องอย่างเดียวแม่พี่น้อง นี่ตำนี้อีหยังบ่น่ะตัวนี้
บ่บ่มีหยังหรอก
หนมครบซี่เต้าเบิดเลยเนาะ
เนี่ยน้องกบ
เนี่ยครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งควายเราก็สิเป็นนี่ เป็นคนแปลกหน้าก็สิกินสูดสูดจังซี่ล่ะครับเบิ่งเอา ตัวนี้สิเปิดแม่กับลูกบ่ครับหรือตัวเดียว
แม่แม่เดียวครับลูกเพิ่นขายไปแล้ว
ลูกขายไปแล้ว
อืม
ว่าครับแม่บักใหญ่เลยครับอ่างหนาเลยนี่นี่ครับเบิ่งคักๆพี่น้อง หันเต้นหน้าให้บ่หันดากให้เบิ่งแม่พี่น้อง <laughs> โอ้แสดงว่าชุมนั้นบ่แม่นลูกเพิ่นติซั่นครับนี่
ลูกมันแล้วแต่เพิ่นขายลูกมันไปแล้ว
ลูกขายไปแล้ว
หลานซื้อไปแล้ว
โอ้
หลานเอาไปแล้ว
ตอนนี้สิขายแต่แม่
ไปเป็นแม่
ครับว่าหลายปานใดครับแม่เพิ่นนี่
เพิ่นอยากได้สิบห้าท่านเด้อละเพิ่นว่าน่ะ
สิบห้านี่คือแสนห้าบ่
เดือนห้าครับ
แสนห้าเด้อพี่น้องโอ้ตัวนี้ก็งามเติบเด้เนาะครับนี่ เบิ่งทั้งหน้าเบิ่งทั้งเขาเอาครับนี่
เขามันบ่ได้บันไดหน้าหน้าก็ไขอยู่
โอ้หน้าใครแต่ว่าเขาบ่ได้ติ
ให้ลูกดี
ให้ลูกดี
นั่นลูกลูกมันตัวนั้นน่ะนะ
นั่นน่ะ
อืม
โอ้ลูกเพิ่นตันมกกอกแต่ว่าเราขายไปแล้วครับลูกเพิ่นพว ลูกงามเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ในท้องนี่จากเดือนแล้วก็ครับนี่
โอ้มันก็สิบ่ใกล้เลยเด้อเลยนะ
เจ
สิบ่หลัง ปีใหม่หรือจังได
โอ้อีกประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
เนี่ยประมาณนั้นล่ะ
เจ้าเพชรนี่มันตัวใหญ่บ่ครับเจ้าเพชรเนี่ยพอเพิ่นเนี่ย
นี่แล้วลูกแม่นี่แหละน่ะลูกแม่โตน่ะลูกแม่
นู่น เนี่ย โอ้ลูกแม่ใหญ่ๆน่ะ
สูงมันใกล้เพียงแม่น่ะเลย
ปาดพี่น้องเมื่อนี้ผมบ่โศกไหมครับมันลักหนีไปใส่บุหนีเป็นน้ำผู้สาวครับเลยบ่เห็นครับ อันสั้นสิมีโอกาสได้เบิ่งเจ้าเพชรอยู่ดอกพี่น้อง ตัวนี้ในราคาแสนห้าเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองได้ครับตามเบอร์โทรอีหยังครับนี่
ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
ห้าเจ็ดแปดสี่
ห้าเจ็ดแปดสี่
ครับ
พ่อกันเนาะครับบ้านอ่างทอง
ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาปรึกษามาต่อรองกันเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับค่อยรอติดตามตัวอื่นไปเปิดตัวอื่นไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ